ว้าว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ผักก้านจอง <laughs> บ้านเรา นี่อร่อยอร่อยค่ะ ผักก้านจองนะคะนี่ นี่คือดอกแคค่ะ ดอกแค ดอกแคนะคะ และนี่คืออะไร นี่คือผักบุ้งค่ะ เห็นไหมคะ ผักบุ้ง ดอกแคแล้วก็ผักบุ้งค่ะ นี่คือโอ้บวบได้ที่แล้ว บางคนบอกทำไมไม่ตัดบวบ <laughs> บ้านนี้ไม่ตัดเพราะว่าบวบเขาถ้าถ้าเราไม่ตัดอีกน้ำเขาจะไม่ออกแล้วก็น้ำข้างนอกก็จะไม่เข้าเขานะคะ เห็นไหมคะ บวบลูกใหญ่มาก <laughs> ลูกยาว นี่ค่ะบวบ บวบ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  แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือฟักหอม นี่ค่ะ ฟักหอมกำลังพอดีเลยค่ะ อย่านึ่งสุกมากนะคะ นี่ค่ะ สุกมากแล้วมันจะเละ เอาพอดีค่ะ เอาพอสุกค่ะ นี่อันนี้คือฟักหอมนะคะ ว้าว ข้างล่างคืออะไรอ่ะ มองเห็นนะ ข้างล่างคือ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว ฟักทองค่ะ ฟักทอง ฟักทอง อันนี้คืออะไรคนจะสงสัย อันนี้คือผักอีตู่หรือไม่ก็แมงลักบ้านเรานี่แหละค่ะ ใบแมงลัก ทำไมเอาแบบนี้ล่ะ เอ่อกำลังปลูกกำลังขึ้นค่ะ อันนี้คือเด็ดต้นมันมาเลยค่ะ นี่มันเหลืออยู่แค่นี้อ่านี่ค่ะ อันนี้คืออะไร นี่คือ <laughs> ใส่แบบนี้ละค่ะ สวแล้ว นี่ปลาตะเพียน เขื่อนอุบลรัตน์นะคะนี่ เห็นไหมคะ ปลาตะเพียนเขื่อนอุบลรัตน์นะคะเนี่ย ได้มาเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ จะเอาให้ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหน มีไข่ด้วยค่ะ ดูค่ะ ว้าว ตัวใหญ่มาก มีหัวด้วย เห็นไหมคะ มีหัว ว้าว มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ เขาบอกว่า เอ๊ะ ไปเที่ยวหลายวันเลยไม่ได้ทานข้าวที่บ้าน ไม่ค่อยได้ทานผักนะคะ ก็วันนี้ก็จัดซะเลย อย่างนี้ละค่ะ จัดซะเลย นี่อย่าลืมนะคะ นี่ค่ะ ฟักทอง เห็นไหมคะ ฟักทองอ่อนเนี่ย อร่อย อร่อยค่ะ นะคะ ฟักทองอ่อนบ้านเรา อร่อย อร่อยค่ะ นี่แหละมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆเลย เป็นพระคุณอย่างมากเลยค่ะ